ผมพามาชมบรรยากาศไซต์งานนะครับเนาะ พู้นครับ เห็นอยู่กงตรงอยู่ไกล บ่แม่นแฮ้วเด้อครับเด้อ บ่แม่นดักนกดักหนูเด้อครับผม นายกไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ลงจากเรือใหญ่ครับผม เจ้าขนออกนะครับเนาะ เอาเรือมาจอดแล้ว ลางเทื่อก็ได้ขนเข้านะครับเนาะ บรรยากาศไซต์งานนะครับเนาะ ปานนี้แล้วครับผม เฮ็ดงานนะครับเนาะ ทางพุ้นก็สิเป็นทะเลนะครับเนาะ ทะเล ทะเลครับผม ก็เป็นไซต์งานนะครับเนาะ ไซต์งานที่เฮ็ดอยู่ครับผม นักขึ้นมาพักกินข้าวนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นป่าไม้ ป่าไม้นะครับเนาะ ป่าไม้ เป็นภูเลยครับผม เป็นภูเขาครับผม แต่ก่อนเนาะครับเนาะ เป็นภูเขา เดี๋ยวนี้เขาเจ้าปาดลงไปแล้วครับ เหลืออยู่น้อยๆ บ่ฮู้จักว่าเป็นภูนี่ครับ เป็นโพน บ่แม่นภูดอก โพน <laughs> โพนปลวกจั่งซี้นะครับ เขาเจ้าสิเหลืออยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณโพนปลวก แล้วก็ใหญ่เติบเด้อครับ โอ้ ยาว มักแต่ต้นไม้ครับผม บรรยากาศนะครับเนาะ เย็นดีครับผม แต่ว่ายามร้อนมากก็จักว่าไปไสเบิดครับผม นี่ครับ ว่าตะเว็นขึ้นมาทางนี้ตอนเช้าไคอยู่ครับ มื้อนี้ รอบบ่ายมาบ่อันนั้นนะครับเนาะ ร้อนครับผม แต่มื้อนี้โอเคครับ มื้อนี้ดีอยู่ครับผม บรรยากาศนะครับเนาะ ดีอยู่ครับผม บ่ร้อนครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะ เป็นประมาณนี้แหละนะครับ ไซต์งานครับผม เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนะครับ มานี่ครับ ทางพุ้นหม่องรถจอดอยู่พุ้นมาก็เป็นออฟฟิศเด้อครับเนาะ ออฟฟิศเขาเจ้า ของบริษัทที่มา บริษัทมารับเหมาเขาเจ้าอยู่นำกัน ขอขอบคุณ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม